สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูเจินอีกแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันหรือยังคะ อยากมาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเจินก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เป็นวันอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทง เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยมีกิจกรรมเกี่ยวกับวันลอยกระทงมาให้เด็กๆทำนะคะ โดยการทำกระทงสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกระทง เราไปดูประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
วันลอยกระทงของไทยตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ซึ่งจะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ประเพณีลอยกระทงถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ที่มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย เรียกกันว่างานลอยประทีปหรือลอยโคม เป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วงได้ประดิษฐ์ดัดแปลง เป็นรูปทรงกระทงดอกบัวแทนการลอยโคม เชื่อกันว่าการลอยกระทงหรือลอยโคมในสมัยก่อนนั้น ทำเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทที่มีแม่น้ำนำมหานที ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ในแคว้นทักษิณา ในปัจจุบัน ประเพณีลอยกระทงในประเทศไทยได้เกิดขึ้นทั่วประเทศ โดยเชื่อกันว่าการลอยกระทงเป็นการขอขมาพระแม่คงคา และเพื่อเป็นการลอยเคราะห์ลอยความไม่ดีในชีวิตให้ลอยไปกับกระทง เพื่อให้มีแต่สิ่งใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทง เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆคุณครูจะพาทำกิจกรรมนะคะ โดยการทำกระทงนะคะ เด็กๆนะคะนำใบงานที่คุณครูเจินแจกนะคะ ใบงานนี้นะคะขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูเจินจะพาทำกระทงกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆนำใบงานชิ้นใบงานนี้นะคะ ที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆนะคะนำมาค่ะนำขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆนะคะ ระบายสีค่ะ ระบายสีตาม ที่คุณครูกำหนดให้เลย ตามที่คุณครู มีรูปอะไรบ้างเด็กๆก็ระบายเลยนะคะ อย่างเช่นนี้ ระบายสีไปแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูระบายสีเลย เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ นำมาตัดนะคะ ตัดเด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆยังตัดไม่คล่องนะคะ ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ เราจะเริ่มตัดตรง ฐานก่อนนะคะ ฐานของกระทงของเรานะคะ เริ่มตัดเลย
จะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่ค่ะ คุณครูตัดเสร็จแล้ว คุณครูก็จะได้ฐาน กระทงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปตัดที่ กลีบบัวกันนะคะ นะคะ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอย
ได้กลีบบัวแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดอีก เลยค่ะ เพราะว่ายังไม่หมดใช่ไหมคะ ก็ตัดจนกว่าจะหมดเลย ตัดตาม เส้น
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ได้แล้วนะคะ ได้กลีบบัวแล้ว กลีบกระทงแล้วนะคะ 2 เลย เราเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะมีอะไรอีกคะ อันนี้คืออะไร ใครรู้ เทียนใช่ไหมคะ เราก็ตัดเทียนไปด้วยค่ะ ไม้สีอะไร ระบายเลย เสร็จแล้วเราก็มานำมาตัดเหมือนเดิมนะคะ ตัดตามรอยประเหมือนเดิมเลย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
3นะคะ ตัดจนหมดเลยนะคะ ตัดตามรอยประไปเรื่อยๆเลย ใครยังตัดไม่คล่อง ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะคะ แล้วใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังจะโดนนิ้วตัวเองนะคะ มีฐานใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็มีกลีบที่เราจะทำกระทงเป็นใบตอง ต่อไปมีอะไรคะ เทียนใช่ไหมคะ แล้วก็มีดอกไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มประกอบกระทงกันค่ะ อันดับแรกนะคะ นำฐานของกระทงมา เด็กๆเห็นที่เด็กๆตัดไหมคะ ยืดออกมาใช่ไหมคะ เด็กๆก็พับขึ้นค่ะ พับขึ้นอย่างนี้
อุปกรณ์
อุปกรณ์ของเราเตรียมไว้มีกาวใช่ไหมคะ
ส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เด็กๆเห็นไหมคะ กลีบบัวมันมี2ชิ้นใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำมาต่อกันก่อนนะคะ นำกาวมาเลย ต่อกันตรงนี้ก่อน ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ความยาวเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ฐานที่เด็กๆเตรียมไว้ ให้เด็กๆทากาวนะคะ ตรงที่ยื่นมานะคะ ให้เด็กทากาวเลย ทาทุกให้รอบๆเลยนะคะ เอามาติดอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ติดเลย ติดลงไป
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ติดไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
นี่แหละค่ะกระท
ลอยลอยกระทง
ง เห็นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมีอะไรอีก มีดอกไม้ใช่ไหมคะ มีดอกไม้ เราก็นำดอกไม้นะคะ มาติดกาวค่ะ
ให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เด็กๆติดกาวไปเลยเด็กๆแล้วก็นำมาติดที่กระทงของเราเด็กๆอยากติดตรงไหนติดเลยนะคะ นี่นะคะ อีก หลุดหลุดหลุด เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆติดดอกไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เหลืออะไรคะ เทียนใช่ไหมคะเทียนให้เด็กๆม้วนนะคะ ม้วน
ลอยลอยกระทง
ทากาวก่อนก็ได้ค่ะที่ปลาย
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ม้วนอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วให้เด็กๆทากาวที่ฐาน นี่ค่ะทากาว แบบนี้นะคะ
12น้ำก็นองเต็ม
เสร็จแล้วติดที่ฐานเลย
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ก็จะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้กระทง เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะเด็กๆลองทำดูนะคะลองทำตามคุณครูเจินดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ เป็นไงกันบ้างคะเราได้กระทงสวยๆแล้วใช่ไหมคะเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆลองไปทำตามคุณครูเจินดูนะคะเสร็จแล้วถ่ายภาพนะคะตอนเด็กๆทำกิจกรรมนะคะคู่กับกระทงแล้วถ่ายภาพคู่กับกระทงของเรานะคะส่งมาให้คุณครูเจินทางไลน์กลุ่มนะคะคุณครูเจินรอชมกระทงของเด็กๆอยู่นะคะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเจินลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอย